มณีนาคา ตำนานผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ ตอนที่หนึ่ง เพลิงอัคคีและคำสาปนิรันดร์ หลายพันปีก่อน ณ ใจกลางป่าลึก เหนือลำน้ำที่ไหลวน บรรพชนนาคาได้สร้างนครใต้บาดาลอันวิจิตรการตาขึ้น นามว่า นาคพิภพ นำโดยพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ นามว่าอัคคีนาคราช ผู้มีเกล็ดสีแดงฉานดุจเปลวเพลิง ยามเคลื่อนกายก็เรืองรองราวกับดวงอาทิตย์ อัคคีนาคราชเป็นผู้พิทักษ์มณีนาคา อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายเรืองรองราวกับดวงดาวในยามราตรี กล่าวกันว่ามณีนี้มีพลังที่จะบันดาลความมั่งคั่งและอำนาจไร้ขีดจำกัด แต่ในความงดงามนั้นก็ซ่อนเร้นไว้ซึ่งคำสาป เมื่อใดที่มณีตกอยู่ในมือของผู้ที่ไร้ซึ่งคุณธรรม โลกจะเข้าสู่ความมืดมิด อัคคีนาคราชตระหนักดีถึงภัยอันตรายนี้ จึงได้สร้างวิหารลับใต้บาดาล เพื่อใช้เก็บรักษามณีนาคาและสมบัติล้ำค่าอีกมากมาย ภายในวิหารมีรูปปั้นพญานาคขนาดมหึมา ที่ดวงตาประดับด้วยทับทิมสีเลือด ราวกับจับจ้อง เฝ้ารอคอยผู้มาเยือน กาลเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มหลงระเริงในอำนาจและความโลภ คำร่ำลือถึงมณีนาคาแพร่สะพัดออกไป มีทั้งผู้ที่หวังจะครอบครองเพื่อประโยชน์ส่วนตน และผู้ที่หวังจะใช้พลังของมณีเพื่อทำลายล้าง อัคคีนาคราชเฝ้ามองด้วยความกังวล จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น พญานาคหนุ่มตนหนึ่ง นามว่าธมินนาคิน ผู้มีจิตใจมืดบอดด้วยความริษยา ได้ลอบเข้ามาในวิหาร เขาลอบเข้าไปยังแท่นบูชา ทำพิธีกรรมต้องห้าม เลือดสดๆไหลรินลงสู่แอ่งหินที่แกะสลักไว้ ในขณะที่ไอน้ำแห่งพลังงานมืดลอยขึ้นเหนือแท่นบูชา ก็ปรากฏร่างของอสุรกายจากเงามืด ผู้มีครึ่งกายเป็นมนุษย์ ครึ่งกายเป็นงู ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากควัน อักขระไทยโบราณเรืองแสงบนผนัง ถ้อยคำสวดมนต์อันเย็นเยือกแว่วมาจากที่ไกล มันเป็นพิธีกรรมที่จะปลดปล่อยพลังชั่วร้ายที่ถูกผนึกไว้ใต้บาดาลมาช้านาน ธมินนาคินต้องการพลังนี้เพื่อโค่นล้มอัคคีนาคราช